อยากเลี้ยงสัตว์ปีกขายต้องหาตลาดก่อนเลี้ยง หรือว่าเลี้ยงแล้วค่อยหาตลาด หลังจากที่ฟังคำถามนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะตอบคำถามในใจนะครับ ว่าเราก็ต้องหาตลาดก่อนสิแล้วค่อยเลี้ยง ถ้าเกิดว่าเลี้ยงแล้วแล้วจะไปขายที่ไหนนะครับ ซึ่งเมื่อก่อน Smile Farm เองก็คิดในลักษณะนั้นนะครับ แต่หลังจากที่เราเริ่มเลี้ยงไก่มาหลายปีนะครับ เราก็ได้คำตอบอีกแบบนึงนะครับ นั่นก็คือเราควรจะเลี้ยงก่อนแล้วค่อยหาตลาดครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านที่ฟังคำตอบนี้นะครับ อาจจะรู้สึกขัดใจว่า เอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ ผมจะลองสมมุติเหตุการณ์เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ สมมุติว่าผมเองเนี่ยไม่เคยเลี้ยงสัตว์ปีกมาก่อนนะครับ เอาเป็นว่าเลี้ยงไก่แล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมเองเนี่ยไม่เคยเลี้ยงไก่มาก่อนนะครับ แล้วคราวนี้ผมก็มีความคิดว่าอยากจะลองเลี้ยงไก่นะครับ และผมก็ไปหาตลาดก่อนที่จะเลี้ยงนะครับ หลังจากที่ผมมีแนวคิดนี้นะครับ ผมก็จะไปตามร้านค้านะครับ เพื่อที่จะไปนำเสนอขายไก่ที่ผมจะมีในอนาคตนะครับ ว่าต้องการไก่ผมไหมครับ ผมก็จะทำเป็นแพคเกจิ้งลักษณะนี้นะครับ น้ำหนักตัวก็ประมาณนี้นะครับ อีกประมาณ 3-4 เดือน ผมก็จะมาส่งให้นะครับ คือจะไปนำเสนอร้านค้าในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งในหลายร้านอาจจะบอกว่าโอเครับสัปดาห์ละประมาณ 10 ตัวลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่ผมไปสอบถามในหลายร้านนะครับ ผมก็ได้ออเดอร์มาจำนวนหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมได้ออเดอร์มาประมาณสัปดาห์ละ 100 ตัวแล้วกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ออเดอร์มาแล้วเนี่ย ผมก็ต้องผลิตให้ได้ตามออเดอร์นะครับ นั่นก็คือผมอาจจะไปรับไก่มานะครับ อาจจะสัปดาห์ละ 100 ตัวเพื่อเข้ามาเลี้ยงนะครับ สัปดาห์ 100 ตัว สัปดาห์หนึ่ง100 ตัวแบบนี้ครับ เพื่อให้การขายเป็นไปอย่างต่อเนื่องในอนาคตนะครับ ซึ่งการทำลักษณะนี้ก็เหมือนจะดูดีใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงก็คือหลังจากที่ผมนำไก่เข้ามาเลี้ยงแล้วเนี่ย ไก่ทั้ง 100 ตัวผมเนี่ยอาจจะไม่ได้รอดทั้ง 100 ตัวนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงไก่มาก่อนเลยครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าเลี้ยงยังไงให้ไก่โต เลี้ยงยังไงไม่ให้ไก่ป่วย หรือว่ากรณีที่มีไก่ป่วยเนี่ยผมจะต้องบริหารจัดการยังไงนะครับ ซึ่งการเลี้ยงให้ไก่โตเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีประสบการณ์มาก่อนก็ถือว่าเป็นเรื่องยากพอสมควรนะครับ อันนี้คือสาเหตุที่หนึ่งที่ทำให้เรามีความเสี่ยงนะครับ ก็คือไก่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้โตครบ 100 ตัวนะครับ ตามที่เราไปตกลงกับร้านค้าไว้นะครับ ซึ่งนี่ก็จะทำให้เราอาจจะเสียคำพูดได้นะครับ หรือว่าผิดสัจจะในการทำการค้านะครับ ซึ่งสัจจะในการทำการค้าเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราโกหกหนึ่งครั้งนะครับ เขาอาจจะคิดว่า 10 ครั้ง100 ครั้งที่เหลือเนี่ยเราอาจจะโกหกก็ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่เราควรจะพิจารณาถึงนะครับ สาเหตุที่ 2 ที่จะมีความเสี่ยงตามมานะครับ นั่นก็คือเรายังไม่รู้เลยว่าไก่ที่เราเลี้ยงมาจนโตเนี่ยมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณกี่บาทนะครับ แล้วเราจะได้กำไรกี่บาทจากการขายในราคานั้นที่เราไปตกลงกับแม่ค้าไว้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือจะเป็นความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีข้อมูลเลยว่าเลี้ยงแล้วต่อตัวเนี่ยจะมีต้นทุนกี่บาทนะครับ จะมีกำไรกี่บาทนะครับ แต่ว่าเราก็นำเสนอขายไปแล้วครับ ซึ่งนี่เนี่ยมีความเสี่ยงอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าบางท่านไม่มีประสบการณ์เลี้ยงมาก่อนเลยนะครับ ก็ไปศึกษาข้อมูลนะครับตามอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาก็บอกว่าเลี้ยงแล้วมีกำไรเท่านี้เลี้ยงแล้วมีกำไรเท่านี้นะครับ ก็คือไปศึกษาแค่ข้อมูลครับ หรือว่าไม่ได้ลงมือจริงไม่ได้ปฏิบัติจริงนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ตัวเลขที่แน่นอนนะครับ จริงอยู่ว่าบางพื้นที่อาจจะได้ข้อมูลนั้นนะครับ แต่ว่าในพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยสภาพแวดล้อมต่างๆ หรือว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยอาจจะมีผลต่อราคานะครับ หรือว่ามีผลต่อต้นทุนของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้นะครับ นั่นก็คือเราต้องรู้ต้นทุนกำไรที่ชัดเจนก่อนที่จะไปนำเสนอขายสินค้านะครับ แล้วก็ประเด็นที่3นะครับที่มีความเสี่ยงก็คือ เราไม่มีสินค้าตัวอย่างไปนำเสนอให้กับร้านค้านะครับ สมมุติว่าผมยังไม่เริ่มเลี้ยงเลยนะครับ แต่ผมจะไปหาออเดอร์ไว้ก่อนครับ ผมก็ไปบอกร้านค้าว่า อีกประมาณ 3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ยผมจะเอาไก่มาขายให้นะครับ ซึ่งไก่ผมเนี่ยตัวอ้วนตัวสวยมากนะครับ น้ำหนักดีเห็นแล้วก็ต้องน่ากินมากนะครับ โดยที่ผมไม่มีสินค้าจริงไปให้ร้านค้าดูครับ แค่ผมพูดมโนไปเฉยว่าผมจะมีสินค้าแบบนี้นะครับ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอนาคตผมจะมีหรือไม่มีสินค้าแบบนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยครับ แต่ว่าผมนำเสนอก่อนเพื่อที่จะหาออเดอร์นะครับ ซึ่งนี่ก็คือจะเป็นความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าสินค้าจริงที่เราจะนำไปขายในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ตรงตามที่เราโฆษณาไว้ในตอนแรกก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือความเสี่ยงในส่วนที่3นะครับ โอเคครับ และ 3 ข้อที่พูดมานะครับ นั่นก็คือเป็นความเสี่ยงเบื้องต้นที่เราอาจจะเจอ ถ้าเกิดว่าเราไปหาออเดอร์ก่อนที่จะเลี้ยงนะครับ และแบบนี้ครับวิธีการจัดการจะต้องทำยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับ ว่าเราอาจจะต้องมีการเลี้ยงก่อนแล้วค่อยไปหาตลาดทีหลังนะครับ ซึ่งเลี้ยงแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปครับ และเพื่อลดความเสี่ยงนะครับ เราก็ต้องมีการทดลองเลี้ยงดูก่อนนะครับ ซึ่งคำว่าทดลองก็คือ เราจะลองในปริมาณที่น้อยนะครับ หลายๆท่านอาจจะตั้งคำถามนะครับว่าเริ่มต้นเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งคำตอบนี้ไม่มีตายตัวนะครับ เพราะว่าความพร้อมของแต่ละท่านจะไม่เท่ากันครับ บางท่านอาจจะพร้อมแค่ 10 ถึง 20 ตัวครับ บางท่านอาจจะพร้อมที่ 50 ถึง 100 ตัวนะครับ คีย์สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าเราลองเริ่มเลี้ยงแล้วนะครับ แล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดเนี่ย เงินก้อนนี้เนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตเรานะครับ ไม่ใช่ว่าไปกู้หนี้ยืมสินมาทดลองทำนะครับ หรือว่าใช้เงินก้อนสุดท้ายที่มีมาทำนะครับ เงินที่จะมาทดลองเนี่ยก็คือเราสามารถเสียหายได้หรือว่าขาดทุนได้โดยที่ไม่กระทบอะไรกับเราเลยนะครับ อันนี้คือจำนวนที่เหมาะสมนะครับ ทุกท่านก็ลองไปประเมินดูว่าท่านมีความสามารถหรือว่ามีศักยภาพในการเริ่มต้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ หลังจากที่เราเริ่มเลี้ยงน้อยๆนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คืออย่างที่หนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือเราจะมีประสบการณ์ในการเลี้ยงนะครับ เราจะรู้ว่าเลี้ยงไก่ยังไงให้โตนะครับ ต้องทำสถานที่เลี้ยงแบบไหนนะครับ ต้องบริหารจัดการยังไงเวลาที่เจอไก่ป่วยนะครับ หรือว่าต้องดูแลยังไงเพื่อเลี้ยงไก่ของเราเนี่ยจากเล็กๆจนถึงโตให้มีเปอร์เซ็นต์การรอดที่สูงสุดนะครับ ซึ่งข้อมูลตัวนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะต่อยอดให้เยอะขึ้นเนี่ย เราก็จะใช้รูปแบบเดิมที่เราเคยเลี้ยงทดลองนะครับ ก็คือเราเคยเลี้ยงด้วยสถานที่เลี้ยงแบบนี้นะครับ การดูแลแบบนี้นะครับทำให้ไก่โต อนาคตเราก็จะใช้โมเดลเดียวกันเพื่อขยายการตลาดได้นะครับ อันนี้คือข้อดีข้อที่1ครับ นั่นก็คือเราเรียนรู้เพื่อเลี้ยงไก่ให้โตครับ ข้อดีข้อที่2ครับ นั่นก็คือเราจะเรียนรู้วิธีการให้อาหาร หรือว่าปรับปรุงสูตรอาหารให้ดีที่สุดเพื่อให้เราเลี้ยงแล้วมีกำไรนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านอย่างที่พูดไปครับ เรายังไม่รู้เลยว่าอาหารที่เราให้เนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตเลี้ยงเสร็จเราจะมีกำไรอยู่ที่กี่บาทนะครับ ซึ่งเรายังไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงน้อยๆและเก็บข้อมูลนะครับ เราจะรู้เลยว่าไก่1ตัวเนี่ยกินอาหารกี่บาทนะครับ และเวลาที่เราไปนำเสนอขายเนี่ยเราจะรู้ต้นทุนกำไรที่ชัดเจนนะครับ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเก็บข้อมูลกำไรขาดทุนให้ชัดเจนก่อนที่จะเริ่มขายนะครับ อันนี้คือเหตุผลข้อที่2ครับ และต่อมาครับเหตุผลข้อที่ 3 ว่าทำไมเราถึงเริ่มเลี้ยงก่อนค่อยหาตลาดนะครับ นั่นก็คือเราจะมีสินค้าจริงไปนำเสนอให้กับร้านค้าครับ อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะนำเสนอขายสินค้าบางอย่างเนี่ย อย่างน้อยๆเราต้องมีสินค้าตัวอย่างหรือว่าเป็นสินค้าจริงที่เราจะนำมาให้เขาในอนาคตนะครับ สมมุติว่าผมเลี้ยงไก่แค่ประมาณ 10-20 ตัวนะครับ เวลาที่ผมอยากจะลองขยายฐานตลาดเนี่ย ผมก็แค่นำไก่ของเราผมเนี่ยประมาณสัก 1-2 ตัวนะครับทำแพคเกจจิ้งดีๆเลยครับ ดูเลยว่าเราจะทำแบบไหน จะทำลักษณะไหนน้ำหนักตัวประมาณไหนครับ ก็คือเราจะมีสินค้าจริงตัวนี้เนี่ยเพื่อไปนำเสนอให้กับร้านค้านะครับ หลังจากที่ร้านค้าเขาเห็นแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอ๋อลักษณะของสินค้าเราเป็นประมาณนี้นะครับผมหลังจากนี้เนี่ยเขาอาจจะสั่งเรานะครับว่าจำนวนอ๋อรับสัปดาห์ละ 5 ตัวนะ 20 ตัวนะ หรือว่า 30 ตัวนะแบบนี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เรารู้ตัวนี้แล้วเนี่ย เราอาจจะลองนำสินค้าจริงของเราเนี่ยไปลองขายจริงดูก่อนนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดการมโนในใจนะครับ สมมุติว่าร้านค้าบอกว่ารับสัปดาห์ละประมาณ 100 ตัวนะครับ สมมุติว่าเราไปส่งสัปดาห์แรกเนี่ย10 ตัวยังไม่หมดเลยครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็จะไม่รับต่อครับ แล้วสิ่งที่เราเลี้ยงไว้ที่เหลือเนี่ยจะเกิดปัญหานะครับ ถ้าเกิดว่าการขายไม่ต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองนำ20 ตัวของเราเนี่ยไปขายให้กับร้านค้าร้านหนึ่งก่อนนะครับ สมมุติว่าผมนำไก่ไปขายนะครับ1วันเนี่ยหมดนะครับ2ตัว วันต่อไปผมก็นำไปส่งอีก แล้วก็หมดอีกนะครับ วันต่อไปก็ทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับ ซึ่งผมก็แน่ใจแล้วว่า สินค้าเนี่ยเป็นที่ต้องการในตลาดหรือว่าเป็นที่ต้องการในแหล่งชุมชนนั้นนะครับ หลังจากนี้เนี่ยผมค่อยไปตกลงกับร้านค้าใหม่นะครับ ว่าผมจะนำไก่หรือว่านำสินค้าลักษณะนี้เนี่ยมาส่งให้อีกนะครับ แต่ว่าก็ต้องรออีกประมาณ 3-4 เดือนก็ว่าไปนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรารู้แล้วว่าสินค้าชิ้นนี้เป็นที่ต้องการจริง ๆ มีการขายต่อเนื่องได้จริงๆนะครับ และเราก็รู้แล้วว่าเราต้องผลิตยังไงให้โต รู้แล้วว่าเลี้ยงยังไงให้มีกำไรนะครับ ซึ่งข้อมูลตัวนี้นะครับเป็นข้อมูลที่สำคัญที่เราจะนำไปต่อยอดในอนาคตได้ครับ โอเคครับ นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราควรจะเริ่มเลี้ยงก่อนแล้วค่อยไปหาตลาดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าแนวทางนี้อาจจะไม่ใช่แนวทางเดียวที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์ของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันครับ บางท่านอาจจะมีความใจร้อนนะครับ หรือว่าไม่ชอบการเริ่มต้นน้อยๆนะครับ ก็คือชอบเสี่ยงนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับแนวทางนี้นะครับ แต่สำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบเสี่ยงมากนะครับ หรือว่ามีต้นทุนน้อยเนี่ยต้องการความปลอดภัยในอนาคต วิธีนี้ผมว่าก็ถือว่าเป็นแนวทางที่เหมาะสมแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับ สำหรับท่านไหนที่เคยเลี้ยงสัตว์ปีกมาก่อนนะครับ แล้วมีประสบการณ์ยังไงก็สามารถแชร์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนก็ได้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นแนวทางให้กับท่านที่อ่านคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถแชร์ข้อมูลนี้ส่งต่อให้กับท่านอื่นได้นะครับ หรือว่าจะแชร์เก็บไว้ให้ตัวเองดูในอนาคตได้ครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปในลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถติดตาม Smile Farm ได้นะครับ เราก็จะมีคลิปสาระความรู้แบบนี้มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับ สำหรับวันนี้ Smile Farm ก็มีข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม